ตอนนี้ที่ชูมือคือตากล้องขอถ่ายรูปนะคะไม่ใช่ประมูลนะคะ ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าน้องแพรวยังอยู่กับเรานะเพราะว่าเดี๋ยวน้องคชาเขาจะขึ้นมาดวลกันกับ Magic World 2นะคะเดี๋ยวต้อนรับน้องคชาหน่อยค่ะ นี่เขามองกันด้วยสายตาฝ้ายไฟว่าฉันต้องชนะ <laughs> นะคะเพราะว่ามีเขาเรียกว่ามีเงินสมทบทุนเป็นเดิมพันอยู่ นะคะว่าใครที่ชนะไป จะได้เงินสมทบทุนในนามของคนนั้นนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีของเรา 2,000 บาท นะคะ 2,000 บาท ตอนนี้พอไปเห็นแต่ว่าคชาเขาแพลวรู้สึกหวั่นไหมเพราะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
นั่นน่ะสิคะ เอาเป็นว่าเราเปลี่ยนจากแข่งให้เป็นให้เขาสอนดีกว่าไหมคะ
ให้เขาสอนแทน
เพราะแพลก็ ไม่เคยเล่น
เพราะว่าถ้าใครดูคลิปเฮ้ยจริงๆเราอย่าเพิ่งไปกลัวว่าถ้าใครดูคลิปที่คชาเขาก็เพิ่งให้ทีมงานสอนมาเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมถ้าให้พูดถึงเกมนี้นะเพราะว่าคชาเคยได้ลองเล่นแล้ว
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าแพรวไม่เคยเล่นใช่ไหมครับผมว่าไม่เกิน10 นาทีเล่นเป็นแน่นอน
นี่ แพรวเลยบอกว่างั้น10 นาทีนั้นนะแพรวขอก่อนแล้วกัน <laughs> แพรวขอก่อนแล้วกันเอายังไงดี
สอนไหม
โอเค
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คชานะคะสอนแพรวเล่นหน่อยละกัน แสดงว่ายังไงอะแพรวไม่แข่งแล้วเหรอ
โอ้ยอมแพ้พี่คชาเลยเหรอ
ขอแพ้ไปอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่า
ให้เป็นคชาชนะไปเลย
เดี๋ยว ให้คชาสอนแพรวแล้วก็ทุกคนจะได้แบบไปเล่นตามเนี้ย
อ๋อ นะแพรวก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันก็ในเมื่อคชาก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็ได้ลองสัมผัสมาก่อนแล้วเดี๋ยวคชาจะสอนน้องแพรวแพรวก็เลยบอกว่างั้นขอไปซุ่มซ้อมก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาเจอกันวันนี้ขอแบบให้คชาชนะไปก่อน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเงินสมทบทุน 2,000 บาทก็จะไปในนามของ ขอบคุณที่ช่วยกันทำมาหากินนิดนึง นะคะก็เป็นของคชาไปแต่เดี๋ยวคชาจะไปสอนน้องแพรวเล่นก่อนนะคะจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะเป็นผู้มอบให้นะคะคุณมานะประภากมลนั่นเองค่ะ General Manager นะคะจากบริษัท True Digital Plus ค่ะ นะคะนี่มอบให้สมทบทุนนะคะของคชาเลย โอ้ยแค่ยิ้มก็จะละลายแล้วเนาะ นะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณคุณมานะประภากมลด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีก2คู่ด้วยกันนะคะอ้าวกล่องบริจาคค่ะโปเต้ไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นถือกล่องบริจาคอยู่ ด้านนู้น ก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปหย่อนในกล่องบริจาคเลยนะคะเพื่อสมทบทุนกันไปนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนได้ไปพักก่อนแล้วกันนะจะได้ให้ทางด้านของอาชาเนี่ยไปสอนน้องแพรวด้วย นะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแพรวและน้องคชาด้วยค่ะ ผ่านไปหนึ่งคู่ เดี๋ยวเขาจะไป